คน อย่าให้เดี๋ยวหัวหน้า เจ้าออกมาหยังด้านดีเสียคอยเรียนเนี่ยมันแล้วรถ
กูยันพี่น้องเสียดายกู หลายคนยางไปหากูว่าเมื่อท่านได้เห็นนกพงศกรอยู่ กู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 ก็เลยว่า
ก็เลยว่า
ออกสักหน่อยก็ยังดีนะ
เออ อย่าทำแบบนี้ตลอดไปนะ
ตลอดไปเลยล่ะ เฮ้ย เล่นสาวๆเนี่ยให้มันรู้เนี่ยว่าพระเอกออกฉาก
เออ อืมพระเอกออกแล้วนะพี่
มึงบอกกูคือบ่อยสิได้ใช่บ่
โอ้คือยูพีคือบอยบักยางคักผมเบิ่งคักแล้ว
บ่อยยัง
บอยอุบล
เฮ้ยบักห้านั่นง่ว
อ่ะงวดจิ
เออ
ว่าตัวบ่อย
หำดำป่ะพี่
ดำดำ
ลำ
จะจะลำแล้วนะ
ออก ออกสินด้วย
อืม ตั้งใจฟังนะพระเอกเขาจะลำ
เศร้าเศร้า เศร้าเศร้า โอ้ยหันไปเลยเป็นโบสถ์นะข้างหลัง
ใครอยู่มันเป็นโบสถ์นะมันไม่เหมือนเมื่อวาน
เมื่อวานเป็นอะไร
เมม
เตาเผาศพ
ฟังนะพระเอกจะลำ
ออกสินด้วยนะ
ฟังนะพระเอกเขาจะลำ
พระเอกเขาจะลำ
เออโอ้ยร่ำเถาะ
คิดทอดเมีย นั่นล่ำให้ไปกูล่ำก่อนแมวหลุดละ
คิดฮอดเมียเสียหลักแล้ว
เสียงดี
สินดีมาก
เสียงดีปันหมา
คิดฮอดเมียเสียหลักแล้วแนวเจ้าของนี่มันโง่ อาการป่วยจนปลอมโซ สงสารโตกระปองนั้นเป็นเจ้าบอล
เบย โอ้ยโต เดี๋ยวว่าดีให้
กูกำลังลำโศกเต้นใส่หาแม่มึงจี
ไม่โศกมวนนอกกับฟอน
ป่วยปันใดก็ต้องคง เหล่าขาวซื้อสลายลูกผู้ชายคือกำคนในบางคนมาเปลี่ยนเอง
เบ ยนี่ละ คันไม่เดินนั่งเดินนี่สุดยอดเลย
หาแม่มึงจี กูกำลังเศร้าแม่พี่น้องก็จะให้น้ำกูอยู่แม่
อาปาก
แนวมาเขาเลยเจ็บซ้ำเขานี้ไป บ่ได้
เออ
สร้างน้ำตามาขี่ลาย สร้างไหล หน่อย น้องยา
ว่าสิแตกยังรับไป
หัวสิแตกบาด หัวสิแตกยังเขาเศร้าบักกอกที่ตักหัวดิ
น้องยาวโย เออเออเออ นา ไก่
เฮ้ยยังพี่ โอ้ยมาเบิ่งยากแต่เนาะขึ้นมาจากเดียวจังใดมาเฮ็ดผู้ให้ให้หมู่เบิ่งกักแน่
เอาบาด
เอาเบิ้งเอาไปนะ
เป็นอย่างบาน
อย่าให้บักลาอย่าให้มิดมิด
ปักลาแม่มึงที เออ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 
โอ้ย
มิดลา
ลูกพี่ผมบอกเจ้าจะขังจากทีแล้วย้ำร้องย้ำให้นะอย่าเบะอย่าเบะอย่าเบะ
เออเออเมแล้วมันเป็นอย่าง
มันปูหาย คือจังหมากับปากกระป๋องแล้วนอมบ้านนั่นยังไงจ๊ะมัน เบิ่งยากยากคนไม่หยังบุ
มึงถามอีดอกเมืองพ้นดู
ถามหยัง
บ้านพ่อเมียงแม่มึงที่เบงาม ผู้เดียวเขาเบเขาก็ให้เว้ยตัว
ให้งามบ่งามก็บ่ว่าดอกมันเบิ่งยากก็สิตาย
มึงอยากจังได้บางหันเนี่ยไอออกไปกินเหล้าอยู่ร้านขายก๋วยเตี๋ยว
แม่
ใส่ละพี่
ล้านใหญ่
ทางออกวัด แม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวก็ยังยองกูอยู่เลย
ย่องว่างได้เอา
ปาดหัวหน้านก ขนาดเจ้าแจ้งเป็นขีดลายๆ เบิ่งลึกๆเจ้าก็คือเต่าหยองระเบียบอยู่ตลาดวะนะ
โบย
จ้า
เต้าหยอง เหลียวเบิ่งหน้ากว่าแมันพ่อใหญ่เอะจะได้จะว่า
โอ้ยเจ้าของวงตัวนั้น
กันพญาเอกไข่โยกวันวิรพงษ์วงศิลป์
เวลาพ่องก็อยู่เนี่ยเพราะว่าพ่อใหญ่หนุ่มต้องใจเป็นอีสาน
คณะแรก
มึงเอาสามพอมาเล่นเลยตี บักห้า เอามันแม่ลูกเออ
ลูกอีฮา
เออเอาเจ้าเครื่องหูจักซื้อยี่หลีแม่ข่อย
อืม
ซื้อมาจากไหน
แม่ อีห่านเด้
อีห่า พอมันบักเปียด สว่าหัวยังกระดอกกระเดียดอก
โซก็เป็น
ซุปอยู่หน้าห้างก็คือกันล่ะ มันเป็นจังไหนมาสันดินสะโดดน้ำหมอลำคักแท้ มันเป็นจังไหน
เออ
หมอเมียมาเขามานำที่พี่ เอ้ยละเบิงหนาแต่ละคนว่าสัน
แม่ขั้ว
ทั้งเหงานอน
แม่วาด
ใส่ละไม่ยบาท
ใส่
นอนทับใจบุแม่ขั้ว
นี่จะบอกให้นะ
ว่าจังไดพี่
มาปูศาสตร์ตะวังเว้นละวัติ
เออ
ว่า
สิมาเบิงมาล่ำเสียงวีหอก
อืม
ไก่เอ
ครั้บ
ยหมุนเข้าไปในใต้รถหกล้อ
แม่มันนี่ รถเวทีเฮาหั่นติ
กูเลยว่าอย่าหมุน
อย่ามนอย่ามนเล่าตอบวังไดบัด
อย่าหมุนเข้าไปกูว่า
อืม อืม
รถสิเหยียบศาสตร์
แม่มัน
เขาเห็นห่านบ่ท่านแล้ว
เออมันแคบ
เขาตอบวังไดบัดแม่ไง
เหยียบก็เหยียบรถภาษารถหมอลำมันจังเป็นสิริมงคลพะนะ เอ้ยบัดเมียเงี้ยนนี่มันก็เป็นเรื่องดีเด้
บ่ดีจังไดเดี๋ยวนี้มาฟังลำมันก็ดีต่อเดี๋ยวม่วนได้ซึม้
เอ ยมันก็ดีอยู่แหละมาฟังลำ
เออ
เมียหอดเย็บผิดกันกับผัว
แม่
ว่าไอ้มีอยู่ที่ลูกพี่
ผิดเลี้ยงใดเดี๋ยวนี้มาฟังลำซื่อๆก็สิผิดดิ
บ่ผิดจังไหนเนาะ มาเบิ่งมาลำเสียงดีหัวกลับบ้านไปผัวถามว่าเป็นอย่างมึงจังบ่มาเข้ามานำ
อืม
ตอบเขาว่าจังไดบัดจะว่า
มาดูลำ
โอ้ยบ่ายเนี่ยล่ะ
มาดูลำ เว้าไทยอย่างดี
ปาด เบิ่งหมอลำหลายๆคนก็มีแต่แม่ละเนาะที่เข้าใจลูก
โอ้
โอ้ยเนาะจะมันดีเนาะแม่เอ้ยเอาเอาหอม
เดี๋ยวเดี๋ยว
หอมแก้มนับเนี่ย
ดีอยู่ดอกอ้ายเอ้ยดีอยู่แล้วเอาให้เจ้าแต่ว่าสาธุเด้อให้ผู้เดียวให้ของต้นข้างเดียวเด้อแม่
สมควรด้วยล่ะ
เอ อเขาเจ้าคือเบิ่งหมอลำดีแถวบ้านนี่แม่
เบิ่งดีตัว
เออเบิ่งดีพ่อม
เบิ่งเป็นเรื่องเป็นเล่าเนาะ
อืมเบิ่งอยู่ผู้เบิ่งข่อยก็เพราะเข้าใจอยู่แต่ผู้นอนนี่ตี
เออ คัน คันบ่ได้หอมแล้วบ่ให้ได้ลูกพี่ต้องได้หอมเด้
อ่ะ เอาอยากหอมกับมาหอม
หอมแม่
หอมเอ้ยแม่เอ้ยเจ้าบ่คำหมากเจ้าไข่สัก
แม่
แม่ลิปสติกเขา
อย่าเพียงกันกับอีพอเด้อมืออื่น
เอ้ย กูอยากซื้อว่านกพงศกรเด้กูจะสวนลิ้นเอาแมงเบิดเลย
เละ
ใคร
โอ้ยบักฮามึง
ใคร มึงสงสัยยังงั้นกูบ่
สงสัยว่าพี่
สงสัยอ่ะ
นอนหาสแตกยังกูมางง
อันแม่นั่นแม่
นั่น
ลูกสิ
ลุกสิพี่
พี่หนูออกฉากเดียวนะ
หนู
พี่สติพี่สติ
ย่างไปหาหลังหันเลย
ลุ
ไป
เป็นยังคือบ่เรียนอรชอนเป็นยังคือบ่เรื่องกระเทยพะนะ
อือ
เออ
เอ้ย
เป็นยัง
เจ้าภาพ
เบิ่งเนี่ยอ้างถ้าว่าเจ้าของเป็นเจ้าภาพ
อือ
ลุกขึ้นมา
ลุก
เสย
เสยอีกคุณ
นอนแก่ดัง
เสย
ไกลไกลไกล
เสย
ครับ
อันซุบซิบว่าไม่หยังดิ บอกเพื่อนเฮา
เบ้าเพื่อนวางได
เฮ้ยเบิ่งหนามันคือบ่คือได้รูปคือบ่คือได้รูป
คนว่าเฮางามกว่าในรูป แม
เสียสีน้ำเงิน
่
ฝาก เอ่อตื่นหรือยังครับ
ตื่นหรือยังครับ
บ่เตือนบ่เตือนจะได้ลูกพี่เรานอนเล่นหำเจ้าของอยู่นี่
พี่ เปลี่ยนคือบ่แบ่งปั่นร้อยยิ้มนะ
นี่ยังแปลงปั่นร้อยยิ้ม
ยี่สิบบาทได้แต่ข่อยผู้เดียวที่บู้ข่อยบ่ได้
ไอ้ระวังหำ
เมีย
ไป
หน่อยข้างเดียวเลย
เราให้เท่านั้นเมียน่ะ
สูนอาหันแม่มึงเนี่ย มานั่งทะเบิงเข้าขาเข้าเนหาเนาะ
เออ
เอ้ย มาตาใส่
โอ้
มาตา
จ้าแม่
มาแต่แม่งพ้น้
โอ ยป่านว่าบ่เคยได้เบิงเนาะเขาก็รับให้เบิงอยู่เรื่อยๆอยู่
เออ
ได้เบิ้งเราก็จักว่าแลนไม่หยัง ฮะ แม่มัก แม่จ้าง เอาปีนาเขาคือเอาบ่อยสิริชัยสันมาเล่นอยู่
บ่ จ้างจะได้บัตรแล้วบ่จ้างจักเทีย
ไกล
ครับ
ไอเอาเงินก่อน
เอาเถอะแม่พี่พ่อได้ซื้อเราสู้กันกินอยู่ดิผมว่า
โอ้พอดี
ขอบคุณ บ่ต้องห่วงดอกผู้ใดมักเตยที่เตยให้หอดเจ็ดโมงพุ่นละ
ปาดเครียดคักเครียดนะ
เพราะว่าเขาสิตื้มเวลาให้อยู่เนาะเอาสวดๆแน่เจ็ดโมงเนาะ
โอ้คือดีนะ
เออ แต่ว่าอ่อนซ้อนเพื่อนมึงบ่ล่ำเป็นเปลี่ยนไกล
ยี่หลีเป็นจังไดพี่จังไดจังหวัดสัน
เปลี่ยนอยู่สองคนเนี่ยละ
เอาปืนเฮ็ดหยังอยู่บัด
เป็น
จะเมียนน้อยอยากเห็นตาเฮาแตงหญิง
พอละซ้อนเป็นเมียอายฮักผัวหลายก็ว่า
บ่คิดว่ามันยากมันแค้นติ
แม่น
โซสิแต่งใดตัว
แม่น
แม่นอีหลี
โซสิคือผู้ยิ่ง
เออ
เดี๋ยวเบื้องหน้าคือพระฤาษีนี่จังไดเป็นอรซ้อน
อ้าว
บักห่ามึง
ว่าฤาษีแม่มึงติกูโยนเกือบเสียหาเลย
มึงมาว่าลูกกูเด้อลูกกูอาจจะสวย
สวยสำคัญที่พี่
สันสำคุย
อย่าเมามากเด้ออ้วน
เอาไปแหลงเพียน
ยิ้มยิ้มพี่ยิ้ม
ขี้กากแต่ว่ากินหัวมันเนี่ยเนาะโสกาดเพียนอยู่
เอาหอมแม่เอา
เออ อืมหอมซะแม่
เออเอาหอมหอม
โอ้ยดอกกวนซ่อนเลยเนาะ
มา
ผู้ให้ปฏิกาหอมเนาะ
หมายถึงข่อยผู้ให้ที่
ว่าแม่พี่
เออเจ้าน่ะผู้ให้
โอ้ย
ยิ้มเลยพี่
เอาจะสีสะเถาะ
อืม
นั่งจังไหนพี่
เพิ่นกับเบิ้งเขาคักเขาเนี่ยปวดเขาอยากอายเลนเนาะ เขาเศร้าเหรียญปะ
ป้าขนาดแยกย้าย
แม่ไป โอ้ย ไม่อย่างแล้วลูกพี่
เกือบเกือบเอี่ยเดียน้อย
เฮ้ยใหญ่
เอี่ยจะได้เจ้าเป็นเสียกำพ้น
ว่ากูเริ่มเข้า
โอ้ยผีบ่
เจ้าดึกไปใส่ละเอีย
เกือบเสียป่ะ
แม่ ไม่ยังเก๋มหาสแตกยัง
โอ้ยเนาะ
โอ้ยมาเบียผู้ให้แต่
ลำพังลองเพลงกับบ่ไปตาฟังอยู่ยังมาห้องเสียงดังเสมู วาย มาหยัง
โถสภาพ เพิ่งทราบข่าวก็รีบมาเลย ว่าเสียนักมวยเป็นไงบ้างคะเสียไหวปะคะ
เสียไหวอยู่แตัวเจ้าไหวบ่ มันติล้ำน้ำมูหอดบิดวงบ่ละเสียงนั่น โอ้ย เสียงจะได้มาเป็นไต หีแหลม
หีเมียผมบ่แหลมนะครับ หีดำครับเสีย <laughs> สวัสดีครับเสีย
วาย
อุตส่าห์ปิดไฟ
อาการเป็นยังไงนี่แหละครับเสีย กินข้าวกินน้ำได้เด้อครับ ในเมื่อคุณนายงามตาหนีกลับไปหาผัวเก่าเขาแล้ว เสียกำพ้นก็จะพึ่งตอมใจ อย่าเฝ้าตายเด้อครับเสีย
อ้าว
พ่อเสียต้องรับผิดชอบกฐินลูกสาวหลาของเราอีกทั้งคนนะครับเสีย
แม่ละค่ะเสีย เสียตัวกินแนวบำรุงร่างกายกะทินเอามาฝาก ถ้าเสียหายดีแล้วนะกะทินสิขอกลับไปอยู่น้ำแบบเป็นทางการถ้าดีงามตาแล้วทุกอย่างก็สิกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะตะของเนาะ
หุบปาก
เออ
อีภาคเกษตร
เฮ้ย
กะทิน
กิน
พี่น้องเมืองพ้นของเอิญภาคเกษตรเบิดบ้านอะไร
อ้าว
มึงเอาหยังมาให้กูเอาแบนเอากับบ้าน
อ้าว
แม่เก็บขึ้นมาแม่แม่
เอาเดี๋ยวเรามา
ไม่จะไปใส่แล้ว
เสีย
ผมเยี่ยคนเดียวที่กูหานั่นคือสาวงามตาคนเดียวเท่านั้น
กะทินล่ะ
ส่วนมึงมันเป็นแค่ของเล่น
เออของเล่นเป็นบางเวลาด้วย
ของตาย
มึงเป็นแค่ของเล่นเป็นบางเวลา
เออแม่น
ของเสียกับพ้นเท่านั้น
ดอกเหมยนี่คะ ดอกเหมยแท้ๆล่ะ
ไป
ไป
กูคิดว่าแต่สาวงามตาเท่านั้นแหละจะสิกลับมายามใด
แม่น
เธอคือคนที่ฉัน รักมา
เฮ้เฮ้
ใจยังบ่อยากจากน้องไปใส่ ผู้ปน คนดี
เอ้ยบ่เป็นตา
ชีวิตอายกายน้องได้ ยอมตายแทนน้องได้อีหลี ถึงน้องสกายเป็นของคนอื่น ไอ้สวาดปืนยืนพันตก มันเจ็บกับที่ทนขึ้นไปกับใจเพื่อโอ้
โอ้ย เอาละ เมื่อดิดยาไปบันเมื่อดิดยาไปไป อืมนี่
สวยด้วย
ช่วยอะไรล่ะ
เอาเขาเศร้าเหรียญต่อไปนอกเพื่อนหัวข้างเราละ